สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับแอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับหนุ่มลับอิสราเอลนะครับเพิ่นปล่อยมาให้เลยเด้อครับเด้อสำหรับแนวทางลับอิสราเอลนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเข้า 4224 นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของลับอิสราเอลนะครับ สำหรับงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ ลับอิสราเอลเพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใดนะครับก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ ก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณ อ้ายพองพองพร้อมทีมงานนะครับ ที่เพิ่นได้ส่งคลิปดีๆมาแบ่งปันตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ไปดูแนวทางตัวเลขโชคลาภกับหนุ่มลับอิสราเอลนำกันเนาะครับเนาะ
สิรับเขาบ่ว่ารับอยู่ตัวนี้ รับรับรับอึ๊บ
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้คนรอตัวไหนไหม
เฒ่าแก่เฒ่าแก่มันคนรอเฒ่าแก่
นะเถ่าแก่ดิเถ่าแก่อิสราเอลหมอแม่นบ้าวแล้วทีนี่ พักเคียงวะ
กำลังใหญ่สวนครับ
พัก
พอครับกำลังใหญ่สวนครับ
ฮะ
ไม่นะครับ ใหญ่สวนใหม่ครับ
ยายสวนไหม
เก็บผักใหม่
เก็บหมักใหม่อีกแล้ว
อยู่ตรงหมากใหม่
มานหลายบ่มันหันมานหลายบ่
โอ้ย พอประมาณละครับพออะไรปันไดดอก
ได้พอ2-3 แสนบ่
จะไป โอ้ย ว่าได้ไปนั่นเนาะ
<laughs>
คือ มันก็บ่ได้ ว่าจะปันไดมัน ก็คือว่าแต่แล้วอ่ะ
เออ งวดนี้เป็นจังไงงวดนี้ปล่อย
ไปหกสิ่งลอตเตอรี่ดอก
งวดนี้ปล่อยแล้วบ่งวดนี้
ยังครับยังใจเย็น
ไม่
เฮ็ดได้ละเฮ็ดได้แล้วละเลข
เนี่ยเฮ็ดแล้วก็ปล่อยเลยติ ปล่อยจะปล่อยเมื่อไหร่
ใจเย็นใจเย็น
เอาเลยเปียงเอาเลยเปียงที่ต้องถ่า
ยังไม่รู้เลยครับยังบ่ได้ยังเลย
บ่ต้องถ่าแล้วปล่อยปล่อยเลยนะ
เออเอาเลยบ่ แม่นบ่
ครับ
เอาเลยก็เอา
เอาเลยแล้วเนาะเอาสามตัวแล้วสองตัว
มีแต่สองตัวครับผม
เอาสามตัวได้เมื่อใดล่ะ
ตามตัวว่าที่บ่เอาครับเพราะว่ามันบ่เข้ามาแล้วนะมัน บ่มีเบี้ยวนะที่กลับมาอะไรแล้ว
ไม่
แสดงว่างวดนี้ได้สองตัวอย่างเดียว
ผิด อืม
อ้าวโชคดีแล้วเฮาสองตัวเล่นง่ายลงทุนน้อย
ครับผม ครับ
รับ
จะไปซับตัวก็ แต่เอาหลักร้อยใส่เอา
สองตัวแล้วก็ใส่เอาที
<laughs> อะไรมีสูตรหลักร้อย
เดี๋ยวห้องหาแล้วหันนี่ในห้องอาจารย์ สั้น
ครับผม
เอากระดาษห้องไหน
กระดาษใส่นอกห้องอาจารย์
มันจะถือ พุ่นกระดาษ
เอา
กล่อง ว่าไปยัง นั่นสมมตินะ
ครับ
พี่น้องว่า FC ว่าเพิ่นว่าปล่อยเลยพ่นนะบ่ต้องขาอย่างว่าพ่นนะ
<laughs>
รับอิสราเอล
พี่น้องเขากับพิมพ์รอไปเด้อครับผมนะครับพิมพ์รอไปเลยนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางเด้อนะครับงวดที่ผ่านมา24งวดนี้ก็รอลุ้นกันครับเพราะว่าเบาอิสราเอลเพิ่นก็จะให้2ตัวเท่านั้นส่วน3ตัวเพิ่นจะให้เป็นหยังก็หลักร้อยบ่หลัก
หลักร้อย หาใส่เอาพะนะ
เอา หาใส่เอานะครับแสดงว่าร้อยหรือตัวเฮานี่
ร้อยคือเก่าร้อยหลักร้อยใส่แล้ววะ
2ตัวนี่จักหางครับเบาอิสราเอล
มีสองหางครับ
โอ
โอ้้แสดงว่า
ถือใจบ่พี่น้อง
ถือใจคักเลย
ถือใจครับสองตัวสองหาง
เพราะ ว่าพี่น้องบางคนเพิ่นทุนน้อยเพิ่นก็สิ
คือเก่า
มี10 บาทก็สิได้10 บาทเลยสินะบ่ต้องไปแยกซ้ายแยกขวา
เนาะ แม่น
ครับผม
วังหันพี่น้องกัน
ครับ
วังหันว่า เอาแต่ล่างไม่เอาบนนะโอ้จักสิวาแต่เนาะเบาเฉลียว
<laughs>
ก็บอกอยู่นะว่า
เหลือแค่น้อยเดียวก็หลายเนาะ
เห็นว่าให้ขึ้นบนขึ้นล่างน้ำไปบนไป ล่างบนน้ำก็บอกอยู่ได้เนาะมันบอก มันเอาจากตารางอย่างเดียว
ครับ
ครับ
พร้อมยังวันนี้
พร้อมแล้วครับ สองตัว
เด้อ
ครับ
ตัวแรก
ตัวแรก
74
ฮะ
74
74 74
74
74 7
7 74ครับ
7 4
4 บ่ถิ่มงวดนี่
ครับ
ตัวที่สอง
ครับ
97
ตัวที่สอง97เอาพี่น้อง
97
ทะแมนวิ่งตัวไหนครับเบา
นะครับ
ทะแมนเลขวิ่งตัวไหนให้วิ่งตัวไหนดี
วิ่ง7ครับ
วิ่ง7เอาพี่น้องวันนี้สามตัวนี้ให้พี่น้องขากันเด้อ เพิ่นว่าให้เอาสองตัวไปก่อน วิ่ง7
ถามแท้พี่น้อง FC นะครับบาวอิสราเอล7นี่คันโดยส่วนตัวของบาวอิสราเอลนี่7นี่อยู่หลักใดครับเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากจะวิเคราะห์หลักนำนะครับ
ครับ
คิดว่าน่าจะอยู่หลักใดครับ 7เนี่ย
แต่ 7 นะ ผม ปฏิมา หลัก10นะเลข7นี่
ครับในส่วนตัวของบาวอิสราเอลเด้อครับผมชอบ7หลัก10 นะครับผู้ใด
ครับ
หลักสิบ
มีหลักหน่วยหลักร้อยก็มาจับใส่เอาเนาะบ่าวพ้อง
หลักสิบมันก็มี74เสร็จแล้ว
อันตัว
ครับว่าแม่นอัน9779อ่ะกลับเอา
ครับ
เนาะ
แต่ว่าเน้นก็สิเน้น 74ตัวเพราะมันมักหลัก10เนาะ
ครับครับ
ถ้าแม่นบ่าวอิสราเอล
ครับ
ให้เน้นตัวใดครับ มักตัวใดสุด
ผมมา74ครับผม
เอา
สปอร์เราให้วิ่ง7ดอกหลัก 10เราอะ
แต่ว่าวงกลมไหมเนาะ มาสั่ง
ถ้าผมวงกลมเลย
นี่แต่วันนี้ไปได้รอด
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ไอ้พ้อง
มือนี่วันที่17
วันนี้วันที่17หลังจากรัฐบาลประกาศผลเด้อพี่น้องเฮานะครับวันที่17ที่เฮาถ้าทำคลิปแล้วก็เป็นวันที่17ที่ลงคลิปพร้อม
แมน แมน
เดี๋ยวสิว่าพี่น้องสิว่าเอ้ามันคลิปมือใดนะครับนี่คือของวันที่17 นะครับ
รัฐ <laughs> ครับ รัฐบาลประกาศผลเมื่อกี่ชั่วโมงนี่
ครับบัทันหอดอยู่4ชั่วโมงเลยนี่โอ้เกือบฮอดแล้วนี่เกือบฮอดอยู่4ชั่วโมงเลยนี่
ยัง ไม่ต้อง 24 ชั่วโมง บ่าวอิสราเอลปล่อยแล้วนี่
จ่อๆแล้วนี่
นะครับ
จะได้พี่น้องเฮาก็เอาไปเป็นแนวทางเด้อนะครับบ่าวอิสราเอลและทีมงานเราทุกช่องยังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นเด้อนะครับอ่ะเตรียมแคปพี่น้องเตรียมแคป
แคปแล้วเนาะ กึ๊บเอา
นี่นะครับแคปได้แคปเลยนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับตัวเลขทุกตัวยังคงมีสิทธิ์เข้าตัวเลขทุกตัวยังคงมีสิทธิ์หลุดโปรดใส่วิจารณญาณในการรับฟังเด้อนะครับทางเพจทางช่องเราไม่มีการเรียกเข้ากลุ่มใดๆทั้งสิ้นย้ำว่าไม่มีการเรียกเข้ากลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าหากเห็นมีการเรียกเข้ากลุ่มถือว่าเป็นเพจปลอมทันทีนะครับโปรดใช้ความระมัดระวังในการรับชมอย่างเข้มงวดครับ
ถือว่าครับฉันถือว่าครับนี่อาสร้างอันเพิ่นฟังเนี่ยคุณครู
คุณครูบัว
ครับ
ลับอิสราเอลปล่อยมาแล้วใน 1/8 68 74 74 97 97 วิ่ง 7 วิ่ง 7 เน้น 10 เป็นหลัก
โอเคนะแคปไปพี่น้องปล่อยก่อนเลยนี่ไม่ใช่ว่าปล่อยเลี้ยวๆเนี่ยปล่อยเลี้ยวก็ว่า อันปล่อยซากอะว่าย่ำซื้อว่าทัน ทักสิเอาจะดีดีอาสั่ง
ครับในส่วนตัวผมก็มักแบบนี้แหละครับปล่อยทันทีเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดว่าตัวเลขที่เขาปล่อยไปแล้วถ้าเกิดว่าเขาปล่อยใกล้มือสิออกแม่นบ่ครับถ้าเกิดมีอาจารย์ใดอาจารย์หนึ่งที่เพิ่นมีตัวเลขที่คล้ายเฮานะครับเฮาก็สิเป็นคล้ายๆแบบว่า เฮาสิลอกเลขเพิ่นนั่นนะครับจังซี่นะแต่เฮาปล่อยจังซี่ปุ๊บเฮาก็สิเป็นหยังเกินว่าภาษาหยังว่าเฮาคือว่าเฮาปล่อยมาก่อนเนาะครับผมเอาสิบ่รบกวนบ่าวอิสราเอลเด้อครับผม
ครับครับผม
โอเคครับผมบ่าวครับผม
ครับขอบคุณหลายๆเด้อที่เดี๋ยวมาแบ่งปันให้พี่น้อง
ครับ
FC ครับผมบ่าวอิสราเอล ครับรักษาสุขภาพเด้อครับ
ครับผม ยินดีครับผม
ครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตัวเลขแนวทางลับอิสราเอลนะครับ เพิ่นก็ให้แนวทางมา 2 ตัว 2 ชุดนะครับ เอาสมุดปากกามาจดไว้เด้อครับเด้อรัฐบาลไทย 1 สิงหาคม 2568 นะครับ เพิ่นให้มา 2 ชุดคือ 7447 และ 9779 นะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมันหมาน สวัสดีครับ